รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับเช่นเคยนะครับพามาพบกับเจ้า isuzu มังกรทองนะครับเป็น isuzu มังกรทองปี94นะครับหน้าตะแกรงนะครับ ตัวนี้ยกสูงนิดๆนะครับเหมือนรถโฟร์นะครับแต่ว่าเป็นรถเกียร์ธรรมดารถเดิมๆนะครับสีสันโดยรวมลองช่วยกันดูนะครับเท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าพอได้นะครับสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถือว่าโอเคนะครับพอได้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ มีล้อแม็กดีแม็กให้นะครับกระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมวิ่งพร้อมใช้งานนะครับห้องเครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับรถคันนี้นะครับห้องเครื่องก็ดูง่ายนะครับอุปกรณ์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับรถมีพวงมาลัย power นะครับเป็น power แท้ PY นะครับ รถคันนี้ดูง่ายนะครับ คันตรงคันหน้านะครับเดิมนะครับแผ่นเพจยังเป็นแผ่นเพจเดิมนะครับบุดดำนะครับ HPY นะครับภายในนะครับคอนโซลหน้าค่อนข้างสวยนะครับไม่แตกไม่บวมนะครับพวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับเบาะทั้งซ้ายและขวานะครับทางด้านคนขับและคนนั่งไม่ขาดนะครับมีเบาะทางด้านคนนั่งทางด้านคนขับนะครับขาดอยู่นิดนึงนะครับ แผงประตูค่อนข้างดีนะครับอาจจะมีเหลืองบ้างนิดหน่อยตามอายุการใช้งานถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเบาะแคปไม่ขาดนะครับ เรือนมงเรือนไม้ถือว่าใช้ได้หมดนะครับเข็มใช้ได้หมดนะครับอุปกรณ์เข็มไม้นะครับเล่มพร้อมโอนนะครับคันนี้นะครับเครื่องดีก็ซีดีแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตามคอนเซ็ปต์ภาษีไม่ขาดนะครับเบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 74,000 บาทนะครับเหมือนเดิมนะครับผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะสวัสดีจ้า